สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันนะครับ จะพามาส่องหลังบ้านช่างแม๊กโคราชนะครับ ช่างแม๊กโคราชนี่ก็ ชื่อเสียงก็ โด่งดังพอสมควรนะครับในวงการตู้ลำโพงไทยนะครับ เป็นตู้ลำโพง สายประดิษฐ์เองนะครับเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูความสวยความงามของเขา อันนี้เป็นคลิปนะครับ คลิปจาก Facebook ของช่างแม็กนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับว่า เสียงมันอาจจะมีการแหบแห้งเปลี่ยนแปลงไปหน่อยนะครับ ช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ก็จะไม่ค่อยเห็นได้โหลดคลิปวิดีโอลงเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ต่อสู้กับ ไวรัสสายพันธุ์ A นะครับ ผมนี่ค่อนข้างจะหนักนะครับ ค่อนข้างจะหนัก ถึงขั้น ลุกไม่ขึ้น2วันเลย นะครับ สำหรับใครที่ ไม่อยาก เป็นไข้หวัด สายพันธุ์ A ก็ ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ เป็นมาแล้วมันอันตรายนะครับ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงจริง อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ผมความรู้สึกเนี่ย นะขอเล่าก่อนละกัน ความรู้สึกเนี่ยมันหนักกว่านะครับ มันหนักกว่าตอนที่เป็นโควิด หนักกว่าตอนที่เป็นโควิดนะครับ แต่ว่า อาการหลายๆอย่างคล้ายโควิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอท้องเสีย คอแห้ง ทานข้าว ไม่รู้รสนะครับ ปากนี่ มันสากไปหมดนะครับ มันไม่ได้จืดนะครับ แต่โควิดเนี่ยมันจะซาซานะครับ และทีนี้ที่สำคัญนะครับคือ มัน ปวดหัวเวียนหัวนะครับ ลุกขึ้นเดินก็ แทบไม่ได้เลยนะครับ ใครไม่อยากเป็นก็ ไปฉีดวัคซีนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ จะดีนะครับ อย่าให้มันเป็นแล้วมันแก้ยากนะครับ โดยเฉพาะคนที่อายุสูงนะครับ โอกาส ที่เราจะแพ้มันมีสูงนะครับ ผมก็ โชคดีนะครับที่ ยังหายขึ้นมาได้นะครับผม เรามาดูตู้สวยๆของช่างแม็กนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็น 212 นะครับ เขาทำออกมาได้รูปร่างแบบสัดส่วนแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ จุดร้อยนะครับไรอาเล่4จุดนะครับหน้า2หลัง2นะครับ สามารถที่จะทำกล่องบรรจุภัณฑ์ได้เลยนะครับโดยที่ ตัวนี้นะครับถ้าใส่ใจจริงๆมันจะเป็นการช่วยรักษาอุปกรณ์ของเราให้อยู่คงนานนะครับ นี่นะครับด้านหน้า ด้านข้างเห็นไหมครับเข้าไม้ เข้าเหล็กกับไม้เนี่ย ได้อย่างลงตัวเลยนะครับมีมือจับคู่นะครับซ้ายขวานะครับด้านหลังนะครับ ก็เพจ Input Output นะครับ แยกชุดนะครับแยกชุด ซ้ายขวานะครับแยกชุดซ้ายขวา ผมไม่ทราบว่าเป็นการแยกกลางแหลมหรือว่าแยกชุดตู้นะครับอันนี้ต้องไปถามช่างแม็กเองนะครับ เราส่องทาง Facebook นะครับเพื่อ นำมาเผื่อแผ่บางคนที่ ไม่เคยเจอนะครับแต่ถ้ามาเจอวิดีโอนี้ก็อาจจะรู้ช่องทางติดต่อได้นะครับ Mac Audio System นะครับพิมพ์เข้าไปก็จะเจอนะครับ เมืองโคราชนะครับน่าจะแถวๆลำพะเพิงนะครับ หน้ากากออกแบบมาก็สวยงามนะครับรังผึ้งนะครับออกแบบมาสวยงามพอดีพอดีเลย กับหน้าตู้นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับอยู่ที่ผู้ผลิตนะครับว่าจะออกแบบยังไง หรือจะซื้อสำเร็จมาถ้าซื้อสำเร็จมาก็ต้องทำกล่องให้ขนาดเขาแต่ถ้าเกิดเราทำกล่องขึ้นมา เราอยากให้หน้ากากมันลงตัวพอดีเราก็สั่งทำหน้ากาก สั่งทำตะแกรงต่างหากนะครับ ดูงานติดตั้งเขานะครับก็ออกงานโชว์เยอะนะครับช่างแม็ก ไปตามงานโชว์งาน demo ต่างๆก็จะเจอนะครับ นี่นะครับจุดไคลแม็กซ์ของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ตัวล่างนะครับ ตู้ double ตัวนี้ 18 นิ้วกับ 21 นิ้วนะครับ ซิงเกิล 12 นิ้วก็มีนะครับซิงเกิล12 นิ้ว นี่นะครับสวยงามน่ารักนะครับ ปกติ 12 นิ้วนี่ เรานิยมทำ จุดร้อยนะครับอันเดียวนะครับ แต่นี่เขาออกแบบมา ทำจุดร้อยสองนะครับจุดร้อยคู่ร้อยหลังคู่นะครับ จุดแขวนนะครับ ออกแบบมาสวยงามนะครับ ลงตัวพอดีเลยนะครับขอบเหล็กกับ ตะแกรงนะครับผม นอกจากนั้นก็มีตู้ front นะครับ ตู้ front หน้าเวที นะครับ นิยมใช้ในงานอีเวนต์นะครับตัวนี้นิยมใช้ในงานอีเวนต์ ส่วนมากจะนิยมทำดอก coaxial นะครับ เนื่องจากว่าเขา ป้องกันประหยัดพื้นที่นะครับ ประหยัดพื้นที่ ดอก coaxial เนี่ยมันจะมีกลางแหลมในตัวนะครับ มันมีเสียงแหลมในตัวนะครับ โดยรอบนอกเป็นเสียงกลาง แล้วก็มี เสียงแหลมอยู่ข้างใน นะครับ ปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ coaxial ทีนี้มาดู sub bass นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตา เหมือนไหมครับ หลายๆคนก็จะดูเหมือนโนเนม ของแม็กสุริน นี่ตัวนี้ไคลแม็กของเขาที่ผมว่าเห็นไหมครับ ตู้ double นะครับ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ D&B นะครับของทางยุโรปมากกว่านะครับ อันนี้ผมเองก็ ไม่ทราบได้ว่าเขาใช้แบบของตู้ไหน นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่มาติน ถ้ามาตินมันจะมีรูรอบทิศ นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของเขาก็คือตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋า18 นิ้วนะครับ ลูกเต๋า18 นิ้วนี่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับงานขนาด งานอีเวนต์เล็กๆเนี่ยครับหรือว่างานดนตรีนะครับ ไม่ว่าการแสดงดนตรีสาธารณะ อย่างเช่น คาราโอเกะกีตาร์นะครับ ดนตรีในสวน ดนตรีในร้านอาหาร มือกีตาร์ในชอบนะครับ หิ้วไปคู่หนึ่ง ครับเอาขึ้นท้าย Fortuner ท้ายรถเก๋งได้เลย นะครับ เป็นลูกเต๋านะครับ เป็นลูกเต๋า18 นิ้ว หน้าตา ดูหน้าตาให้ชัดๆนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ ดอกลำโพงจะ เกือบชนขอบเลยนะครับ นี่ช่างแม็กนะครับ แม็ก MC Audio System นะครับ นครราชสีมานะครับ ใครสนใจก็เข้าไปติดต่อค้นหาใน Facebook นะครับ ผมนำมา ผมพามาส่องนะครับ ผมส่องจาก Facebook นะครับ ส่องจาก เพจของเขานะครับ เพราะว่า มันมีทางเดียวที่เราจะเข้าถึง นะครับ ก่อนที่ เราจะมีเวลาในการออกภาคสนาม ไปหาไปสอบถามนะครับ เราก็ต้องดู ก่อนนะครับ Facebook นี่ก็คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่งั้นคงจะไม่มาเผยแพร่ทาง Facebook นะครับผม ก็นำมาพูดมาคุยกันนะครับมาเผยแผ่มาส่งเสริมนะครับส่งเสริมผลงานฝีมือคนไทยนะครับ คนไทยเราเนี่ยเก่งนะครับเก่ง ครับโดยเฉพาะงานฝีมืองานช่างไม้เนี่ยนะครับ แม้ว่าเราจะยังไม่ใช้ตัวช่วยยังไม่ใช้เครื่องจักรอะไรมากมาย ก็ถือว่า เรายังอยู่ในแนวหน้า ในการผลิตนะครับ ระดับเอเชียเลยนะครับระดับเอเชียเลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม